สวัสดีครับ สวัสดี FC สวัสดีผู้ชมทุกท่านครับผมครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่ กาดบ้านหงาวนะครับตำบลหงาวอำเภอเทิงจังหวัดเชียงรายนะครับ ครับเช้านี้ก็ ฝนตกนะครับ ตกตั้งแต่แต่ว่ามาแรงละนะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูของในกาดบ้านหงาวนะครับเนาะ ว่าเปิ้นขายอย่างกันพ่องนะครับผม อันนี้ก็เป็นโซนพักนะครับผม แม่ขอทายหน่อยนะครับ
เจ้า
อันนี้เป็นเฮ็ดนะครับผม เป็นเฮ็ดเป็นปีอันนี้เป็นห้องหน่วยครับนี่ อ๋อบวบนะครับเนาะนะครับบวบครับ มีหยวกกล้วยนะครับเนาะ
ผักดอง
พักนะครับ <laughs> อันนี้ก็เป็นโซนพักนะครับ พักเดี๋ยวขอพอกันนะครับแม่ บะเขือส้มนะครับเนาะกล้วย ครับวันนี้ฝนตกนะครับคนก็ ผมมีอะไรนะครับ
นี่แกงหอยนะเจ้า
แกงหอย
แกงหอย
แกงหอยบ้านเฮาเนี่ยเนาะแม่เนาะ
เจ้าแกงหอยเวียงๆเลยเจ้าเนี่ย
แกงหอยนะครับ
แกงหอยนี่หน่อไม้ส้ม
ครับ อันนี้ส้ม
ต้มแล้วพร้อมแกงได้เรียบร้อยหอยดิบๆนี่หอยดิบ
<laughs> น้าหอยดิบครับแม่ นะครับ
อันนี้หอยดิบ
ก็เป็นผักนะครับเนาะ
อันเช้าน้องต้มเรียบร้อยแล้วนะเจ้า อันละเช้านี่ไข่ดิบ
เป็นไข่นกกระทานะครับ
ยังวะ อย่างว่าจ้าอันนี้น้ำพริกปลาทูอันนี้ขัวปีอันนี้น้ำเงี้ยวจ้ะอันนี้ไข่ทรงเครื่องเจ้า
อันนี้พริกปลาทู อ๋อ นะครับ ของกินอันนี้เป็นโซนของกินแล้วนะครับเนาะ เป็นปลาทูนะครับผม พี่ขออนุญาตไทยกันนะครับเนอะอันนี้ข้าวมันนะครับเนาะ ข้าวมันกะทิข้าวต้ม
เจ้า
นะครับข้าวต้มเป็นปลา
ปลาปิ้งข้าวเหนียว
ปิ้งอันนี้ข้าวเหนียวปิ้งข้าวมันปิ้งนะครับเนาะ ส่วนข้างในก็บ่ค่อยมีอย่างแล้วนะครับเนาะครับส่วนใหญ่ก็ น่าจะเป็นของกินซุปนะครับเป็นผัก เป็นของกินแห้งนะครับผม <coughs> เป็นไก่นะครับผม ครับ เป็นของกิน เป็นขนมนะครับนะแม่เนาะ นะครับมันก็เป็นจีน งัวจีนควายนะครับ เป็นไก่ ปิ้งอันนี้ก็ของกินซุกเนาะนี่ของกินซุกทั้งนั้นนะแม่เนาะ ขนม <coughs> เป็นผักนะครับ เดี๋ยวผมไปดูโซนบริเวณปุ้นก่อนนะครับ อันนี้ก็เป็นโซนพักทั้งนั้นนะครับ
หอมผักชี
แม่ขอทายหน่อยนะครับ <coughs> อันนี้เห็ดเนี่ยนะแม่
ได้เลยครับผม
เฮ็ดลมเจ้า
เห็ดลม
อ๋อนะครับ
เฮ็ดลม
เห็ดล้มนะครับเนาะ
เออเฮ็ดลม
เห็ดล้มนี่เห็ดหูหนู
คุณหนูคุณหนู
หูหนูนะครับเนาะ
อันนี้ผักแปบผักแปบ
อันนี้แบบนะครับเนาะนะครับ
ผักแปบ
ข้างลายนั่นก็แม่นหมดเลย
ยำนะครับเนาะ
ดูดูหัวไชเท้าดูก่อนเนี่ยงามมาไหนดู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 หน่อย เห็นไหมอะโถ
ของใหญ่ขนาดนะครับเนาะ
สดสดจากสวนอ่ะ
ครับผมนะครับของครับผม
อ่า
นะครับ
พริกขี้หนูพริกขี้หนู
<coughs> ครับบรรยากาศนะครับเนาะอันนี้ที่ กาดบ้านเหงานะครับ ครับ ก็บ่ค่อย วันนี้บ่ค่อยมีคนครับแม่หรือว่ายังไงครับนี่ อ๋อเพิ่นเลิกกันแล้วนะครับเนาะผมแค่อย่ามาจ้าลงไป นะครับเนาะนะครับ อันนี้ข้าวแตนนะป้าเนาะ
เออ
ครับผม แม่โซนป่าอยู่ตรงไหนครับผมมีแล้วเนาะโซนป่า อ๋อป่าเป็นมีเจ้าเดียว อ๋อนะครับป่าผมมีละ อ๋อมีกระปลาดุกนะครับเนาะ ปลาเมืองปลาริมปลานั่นมันมีเนาะนะครับเนาะก็เนาะ อ๋อครับอันนี้ก็เป็นแอป ป่าก็ครับ
ปลาร้าครับ
ป่าปลาละอ๋อนี่แอปป่านะครับท่านผู้ชมครับ ปลาปิ้งนะครับ
ส้ม
อันนี้เป็นอย่างนะครับยำผักส้ม
ยำผักส้มแล้วก็ คั่วไก่ไก่
โอ้แค่ไก่นะครับเนาะครับนะครับ
หอมนี่
อ๋อหอมมีนะครับเนาะครับตอนนี้ ฝนก็ตก <coughs> มาแหมแล้วนะครับผม นะครับ อันนี้ก็ชมบรรยากาศดูภาพบรรยากาศของ ตลาดบ้านเหงานะครับ ครับ อันนี้ผมก็เก็บภาพบรรยากาศมาให้ท่านผู้ชม ได้พอกันนะครับเนาะครับอันนี้ก็กาดสดบ้านเหงานะครับเนาะคนอาจจะแบบค่อยปอนักนะครับเนาะอาจจะ ฝนตกตัวแล้วก็กาดจะวายแล้วนะครับเนาะพอดีผมก็น่าจะมาขวายล้ำไปนะครับเนาะมา6 โมงป่ายนะครับ คนว่าต้องมาเจ้าๆกว่านี้นะครับเนาะนะครับครับ ก็ฝากท่านผู้ชมทุกท่านตัวนะครับเนาะหากชอบคลิปบรรยากาศอย่างนี้นะครับเนาะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันตัวนะครับเนาะเดี๋ยวเตือนหน้าจะไปที่ไหนเนี่ยฝากติดตามเป็นกำนะครับเนาะครับสำหรับวันนี้ผมก็ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับผม